เดินไปเดินมาก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว อู้ มันกำลังออกนะพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่ง ว้าย ยายม้วนจะเปิดให้เบิ่งพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง สอง สอง จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายม้วนสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าส่องป่าจ้ะพี่น้อง คือมื้อนี้นะคะ ยายม้วนมานาจ้ะพี่น้อง มาอาบน้ำใส่นานะคะ ก็เลยหัวนานี่เห็ดมันค่อยออกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปชมนะคะ ว่าจะได้บ่ได้จ้ะพี่น้อง ตามยายม้วนมาเลยค่ะ เห็ดดินบ่คะ เห็ดดินจ้ะพี่น้อง อุ้ย มือยายม้วนเปื้อน จกขี้ดิน เปื้อน เห็ดดิน ได้แกงเลยเด้อพี่น้อง บานเห็ดระโงก เห็ดดิน พี่น้องจ้า มานา มาอาบน้ำจ้ะพี่น้อง แวะเข้ามาป่า เบิ่งยายม้วนจะให้เบิ่ง โอ้ย พี่น้องจ้า เฮ้ย นี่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 พี่น้อง ยายม้วนจะให้เบิ่ง ยายม้วนพ้อเห็ดระโงกออกใหม่บ่คะ เห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็ พุ้นจ้ะพี่น้อง พุ้นอีกสองดอก พุ้นพี่น้องเห็นบ่ สองดอกพี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวยายม้วนเก็บก่อนค่ะ คนสิมาพ้อ นี่จ้ะพี่น้องจ้า ถอดแล้วก็กล้องหลุดจ้ะพี่น้อง ยายม้วนถอดไปแล้วนะคะ ได้สี่ดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดระโงก เดี๋ยวอีกสองดอกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันเป็นไข่เลยจ้ะพี่น้อง มันเป็นไข่ รอบใหม่จ้ะ ถืกฝนเอ้ารอบนี้จ้ะพี่น้อง โอ้ย ไข่นะคะ ยายม้วนบ่ได้ตั้งใจ ยายม้วนมานา อัดน้ำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาหานะคะ สิได้อีกบ่จ้ะพี่น้อง มีอีกบ่ ดีใจหลาย ได้ห้าหกดอกพี่น้องจ๋า มานานะนี่ บ่ได้มาตั้งใจหา เข้ามาหัวนา ได้แล้วจ้า พี่น้อง มีดพร้ากระต่าก็บ่ได้มาจ้ะพี่น้อง ใส่ถุง นี่ถุง เดี๋ยวขอใส่ถุงก่อนนะคะ โอ้ย ไปหาหมู่มันก่อนนะพี่น้อง ในป่าจะได้ไหมเนาะพี่น้อง ไข่สวยๆเลย เออ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ปาด ไปกันต่อพี่น้อง หาอีกจ้า โอ้ย เห็ดดิน โอ้ย เฒ่าจ้ะพี่น้อง เดินไปเดินมาก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว อู้ มันกำลังออกเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่ง ว้าย ยายม้วนจะเปิดให้เบิ่งพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง สอง สอง จ้ะพี่น้อง โอ้ย หมานแล้วเห็ดระโงกมื้อนี้ หมานแล้วจ้ะพี่น้อง มีดก็บ่ได้พี่น้องมานะ ฝนตกว่าสิมาอาบน้ำ โอ้ย ตัวนี้คือเลิกแท้ ว่าสิมาอาบน้ำ ได้ว่าย่างเข้าดงก่อนนะ เพิ่นว่าพี่น้อง ได้สองหมู่ ได้แกง ได้แกงพี่น้องจ๋า ดอกหนึ่งเบิ่งว่าแม่นเห็ดหยังพี่น้อง ไข่เห็ดดินจ้ะพี่น้อง ไข่แม่นเห็ดหยังพี่น้อง เห็ดไส้เดือน เออ นี่จ้ะเห็ดไส้เดือนจ้ะพี่น้อง สวย เห็ดไส้เดือน แกงใส่กันกับเห็ดระโงก เห็ดไส้เดือนดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยุงก็หลายหลายพี่น้อง ย่างไปย่างมา มาพ้อ มาพ้อเห็ดมันปูอีกแล้วจ้ะพี่น้อง หมู่บักใหญ่นะคะ นู่นค่ะ หมู่ใหญ่เติบ พุ่นค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวยายม้วนจะเก็บก่อนจ้า เก็บเห็ดมันปู มื้อนี้ดอกงามนะคะพี่น้อง ดอกงามๆเลย นี่ค่ะ ยายม้วนจะเก็บ นี่ค่ะ เก็บเอาหมดนะคะ ว่าอ่อมแซ่บเหลือเกินจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดมันปู นี่ค่ะพี่น้อง ทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กดอกน้อยเก็บเอาให้หมดนะคะ เพื่อนๆ จ้า เก็บแล้วเดี๋ยวยายม้วนถึงจะเก็บใส่ถุง เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เอามีดมาจ้ะพี่น้อง มีดก็บ่ได้เอามานะคะ เดี๋ยวไปตัดขาข้างนอกจ้ะเพื่อนๆ ตัดแล้วก็เอามาถิ่มป่าเหมือนเดิมละจ้า นี่ค่ะ ปกติเขาจะสีเหลืองก็มีนะคะ พี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดมันปูในไทยสีเหลืองก็มีจ้า นี่คือสีชมพูจ้ะเพื่อนๆ หอมแซ่บ สีขาวนะคะเพื่อนๆ นู่นค่ะ เดี๋ยวยายม้วนก็เก็บก่อนนะคะ สีขาวก็หอม หอมมากๆ จ้ะพี่น้อง สีขาว ก็กินได้เหมือนกัน เห็ดมันปู แต่ว่าก็ออกบ่เยอะนะคะ ขอเก็บก่อน เดี๋ยวเก็บทางเข้าหนาๆ ก่อนนะคะ เก็บทางเข้าหนาก่อน เดี๋ยวถึงจะไปเล็มเอาแถวเขาบางๆ พี่น้อง อันนี้หนาๆ จ้ะ เพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวค่อยใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ถุง นี่ยายม้วนบ่ได้ไปป่าเก่าที่เคยไปนะคะ เพราะว่ามานา พี่น้องจ๋า ยายม้วนมานา แล้วก็มาป่าใหม่ ป่าหัวนา ยายม้วนที่เคยเก็บเห็ดเผิ้งขมนะจ๊ะ เล็บก็ดำ ขอโทษขออภัยเพราะว่า <laughs> ยายม้วนไปคุ้ยดินอัดน้ำจ้ะเพื่อนๆ ได้จอบมาอยู่ แต่ก็ต้องใส่มือคุ้ยคือกันจ้ะ นี่ค่ะ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ ยุงก็หลาย นี่ค่ะเพื่อนๆ ยุงก็หลาย นี่ค่ะ ที่เก็บไว้ เก็บใส่ถุงก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายม้วนขอเก็บเห็ดใส่ถุงก่อนนะคะเพื่อนๆ จ้ะ เดี๋ยวเรามาไปต่อกันจ้ะ เห็ดระโงกสองยมแล้วก็เห็ดมันปูจ้ะเพื่อนๆ ก็คงจะได้อ่อมแลงนะคะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 4 โมงแล้วพ่อพี่น้อง ตะเว็นลับปลายไม้แล้วนะคะ จะมืดแล้ว นี่ระโงกขาวบานดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ บ่มีจุ่มนะคะ มีดอกเดียว ใส่ถุงเหมือนเดิม นี่เฒ่า พอเอาได้บ่พี่น้อง โอ้ย เอาได้ เอา เอา เอาบ่ได้ เห็ดขาวน้อย เห็ดอะไรใต้ใบไม้ อันนี้ก็ไปทางสารภาพ แต่ก็เอา เอาจ้ะพี่น้อง เอานะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย ยายม่วนมาพ้อเห็ดซีนจ้ะพี่น้อง เห็ดซีนยายม่วนคือบ่มีดมาจ้ะพี่น้อง โอ้ย มันสิบ่ได้เกิดอีกเลยนี่ ถ้าบ่เอามีดมาตัด มือดำเด้อพี่น้อง เพราะว่าไปขวดขี้ตมนะ มันต้องเอามีดมาตัดนะคะ เขาจึงจะแตกแหนงอ่อนออกมาใหม่จ้ะพี่น้อง ถ้าหากแบบนี้เขาจะบ่ได้กินอีกรอบใหม่ ไปซุปจ้ะ อื่นนี่ จังหัน นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆ จ้ะพี่น้อง ดอกนี่ก็มาเบิดยวงเลยบ้านนี่ นี่ต้องไปปาดออกนะคะพี่น้อง ต้องไปตัดออก นี่ค่ะ สวยๆ อ่อนๆ จ้ะพี่น้อง เก็บเอาก่อน เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านนะคะ พี่น้องอย่าว่าเก็บเห็ดดับเห็ดไว้นะคะ ขอโทษขออภัยยายม่วนบ่ได้เอามีดมาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามานาได้แต่จอบจ้ะพี่น้องนะคะ นี่จ้ะ เต็มถุงนี่จ้ะพี่น้อง <laughs> เต็มถุงนี่นะคะ พี่น้องจ้ะ ได้อ่อมอยู่นะคะ สิกลับบ้านละจ้าพี่น้องจ้ะ ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะนะคะ กลับบ่เข้าต่อ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วจ้านะคะ ไปละจ้า พี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปเป็นกำลังใจให้ยายม่วนแน่จ้า